โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบ บ้านหนองมะค่าโมง มีการขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องรุ่นที่สอง หลังจากเข้าร่วมการประชุมกับเครือข่ายพี่เลี้ยง โรงเรียนได้ประชุมวางกรอบแนวคิด ออกแบบกิจกรรม เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อให้โครงการดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ และตรงตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนและชุมชนร่วมมือกัน รวมพลังกันทุกฝ่าย ในการพัฒนาการเรียนการสอนสู่คุณภาพของผู้เรียน มีการร่วมประชุมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ภายหลังจากการกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว ครูได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะการลงมือปฏิบัติ หรือ Active Learning จัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด การทำ และนำไปใช้ ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ขยายผลจากระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ลงไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็นฐานดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรียนเรื่อง ขยะรีไซเคิล ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง เรียนเรื่อง การเลี้ยงไก่ไข่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรียนเรื่อง ผักสวนครัวรั้วกินได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรียนเรื่อง ศาสตร์พระราชากับการเลี้ยงปลา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรียนเรื่อง การเพาะเห็ดกับการเลี้ยงไส้เดือน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรียนเรื่อง การทำน้ำหมักชีวภาพกับการทำอิฐชีวมวล ในระหว่างการดำเนินกิจกรรมตามแผนที่กำหนด โรงเรียนได้นำระบบ คิว อินโฟ มาใช้ในการจัดการข้อมูลสารสนเทศทั้งระบบของโรงเรียน ได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคุณครูทั้งโรงเรียน ครู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเข้าใจในการใช้งานระบบ และสามารถดำเนินการได้สำเร็จทุกรายวิชา นอกจากนี้ยังใช้ระบบในการติดตามพฤติกรรมนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้สามารถแก้ปัญหานักเรียนได้ตรงจุด จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และประสบการณ์ในห้องเรียนอริยะ ในการพัฒนาคุณภาพตนเองและการเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการ พบว่าโรงเรียนมีการพัฒนาอยู่ในระดับดี นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตามผลลัพธ์ที่วางไว้ดังนี้ นักเรียนมีความสามารถในการใช้ภาษาถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆ คิดอย่างสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เผชิญได้อย่างถูกต้องเหมาะสม อยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม นำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การอยู่ร่วมกันในสังคม ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ การเรียนรู้ การสื่อสาร อย่างถูกต้องเหมาะสม และมีคุณธรรม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีความพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ เก้า มีความรักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ